วันนี้วันที่ 18 เมษายนก็มาถึง การอธิบายการทำนพศูลนพศูลเนี่ยเป็นส่วนสำคัญคืออยู่ปลายยอดของอาคารนะครับ ซึ่งได้ทดตัวเลขเป็นมงคล เนื่องจากว่านพศูลตัวเนี้ยหมายถึงอาวุธปลายแหลมที่พุ่งเข้าไปในอากาศ เป็นตัวแทนของมหาอำนาจนะครับ ตัวนพศูลเองเนี่ยถ้าดูรวมๆแล้วเมื่อสร้างเสร็จเนี่ยมันจะเป็นพุ่มพานพุ่มนะครับ โดยเราทำตัวหล่อตัวนี้เป็นตัว master ก่อนหลังจากนั้นเราก็แต่งให้เรียบร้อยแล้วก็ทำแม่พิมพ์ เพื่อจะมีการหล่อขึ้นมาอีก 4 ชิ้นนะครับ 1 2 3 และอีกด้านหนึ่งก็ 4 เพราะฉะนั้น นพศูลเนี่ยจึงเป็นเหมือนพานพุ่มเลย ถ้าทรงของเขาเนาะ เสร็จแล้วความสูงของตัวนพศูลจากฐานล่างถึงปลายยอดของวชิระ มีความสูงทั้งสิ้นก็คือ 1 เมตร นะครับ ส่วนแกนของตัวฝักเพกาที่ยื่นลงไปในตัวอาคารก็ยาวอีก 1 เมตร เนื่องจากว่าเป็นวิธีการคิดในการทดเรื่องน้ำหนักการแรงสั่นสะเทือน แล้วก็หมายถึงหยินหยางหมายถึงส่วนที่อยู่ในส่วนสว่าง 1 ส่วน ส่วนที่อยู่ในความมืด 1 ส่วน อันนี้เป็นหยินหยางนะครับ เสร็จแล้วตัวฝักเพกาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ไซส์นะครับ เจ้าตัวฝักเพกาเนี่ยก็จะมีตรงกลางเป็นรูปพระจันทร์ หมายถึงวันพระราชสมภพของพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชสมภพในวันจันทร์นะครับ โดยมีพญาครุฑพญาสุบรรณเนี่ยรองรับก็คือ องค์พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยคือพระนารายณ์เพราะฉะนั้นจึงมีพาหนะเป็นพญาครุฑเนี่ยจะอยู่ตรงใต้ของฝักเพกาทุกชั้นเลยนะครับ เสร็จแล้วพระเจ้าอยู่หัวทรง พระราชสมภพในปี มะโรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จึงแทนค่าด้วยตัวพญานาค อยู่ทุกชั้นเลยทั้งหมดมีทั้งหมด 12 ตัวนะครับ เฉพาะตัวฝักเพกาที่เป็นพญาครุฑ ส่วนพญานาคก็มี 12 เหมือนกัน แต่ว่าเรามีอีกข้างบนอีก 4 ตัวก็เป็น 16 หมายถึงเทพทั้ง 16 ทิศนะครับ ตัวด้านบนก็คือวชิระก็คือวชิราลงกรณ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นแทนค่าของสายฟ้าฟาด เป็นอาวุธของพระอินทร์อยู่บนยอดเลย มีความสูงจากตัวฐาน ด้ามเนี่ยถึงปลายยอด 10 นิ้วก็คือรัชกาลที่ 10 นะครับ ส่วนตัว นพศูลทั้งหมด 100 เซนนะครับ เท่ากับ 10 คูณ 10 ก็คือรัชกาลที่ 10 เสร็จแล้วปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมีความสูง 1 เมตรนะครับ ตัวนี้คือยอดนพศูลนะครับ ยอดนพศูล อยู่บนอาคารที่มีความสูงทั้งหมด 9 เมตร นพศูลสูง 1 เมตร เพราะฉะนั้น พระราชภารกิจของรัชกาลที่ 10 ก็คือต่อยอด ผลงานของรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็จะมีความหมาย จากพื้นถึง ยอด งาเนียม 9 เมตร จากยอดงาเนียมจะมีฐานเป็นดอกบัว สูงถึงปลายของวชิระอีก 1 เมตร ก็เพราะนั้นเป็น ภารกิจของรัชกาลที่ 10 ที่ทรงได้ให้ไว้ก็คือจะต่อยอดสืบสาน ผลงานของรัชกาลที่ 9 ครับ